ราคาทอง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดตลาดรูปพรรณขายออก สามหมื่นห้าร้อย บาท วันที่ เก้า สิงหาคม สมาคมค้าทองคำรายงานว่า ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ราคาทองปรับลด หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ขายออกบาทละ สามหมื่น บาท ส่วนทองรูปพรรณค่ะ รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่จุดเก้าสอง ขายออกบาทละ สามหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองสองสลึงห้าสิบสตางค์ ทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณสองสลึงค่ะ รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสองจุดสี่หก บาท ขายออก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคาทองหนึ่งสลึง ทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขายออก เจ็ดพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองสาม บาท ขายออก เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ราคาทองครึ่งสลึง ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า บาท ขายออก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบจุดหกหนึ่งห้า บาท ขายออก สามพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า บาท อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองได้อีกครั้งค่ะ